กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัตถุผู้ทุกคนเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวสุดาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิมาขุดเอาหัวมันเนาะหัวมันที่ว่าเฮาคนมันหักหันเนาะพี่น้องกะสิขุดเอาเนาะ ไปไปเบิ่งบรรยากาศนำกันได้อพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องหลังจากเฮา คนขึ้นมาแบบนี้เด้อเนาะ เฮาก็สิขุดเอาหัวมันเนาะหัวที่ว่ามันหักแบบนี้เนาะพี่น้อง หัวที่ว่ามันหักนี่เขาก็จะขุด ขุดเอาเนาะ ก็ช่วงนี้ก็มีแต่ ก้นเปลือกก้นมันเด้อพี่น้อง ก็จะพาเอา เบื่อบ่าวสุดาเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็มันก็ ช่วงก้นมันก้นเนาะ มันก็บ่ได้ มี เวลาไป ถ่ายเนาะ ปกติ ตื่นเช้ามากก็ เฮ็ดเวียกอยู่เนาะพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาไป ถ่ายคือแต่เก่านะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวสุดาในเด้อเนาะ บางเงามันก็ออกเบิดเลยพี่น้องออกเบิด สู่ สู่หัวเนาะ บางเงามันก็ บ่ออกจังซี่เนาะเฮาก็ขุดเนาะ เสียมขุดเอา นี่เนาะพี่น้องหลังจากเรา ขุดมาแล้วขึ้นมาแล้วเนาะเราก็สิกองใบแบบนี้เนาะกองเป็นกองเป็นกองเนาะพี่น้อง กองหนึ่งนี่ก็ กองหนึ่งเนาะพี่น้องก็ขุดใบเป็นกองเป็นกองแบบนี้เนาะ กองหนึ่งเนาะ นี่กองหนึ่งเนาะพี่น้อง ขุดใบเป็นกองเป็นกองแบบนี้เราก็สิ ใส่ล้อไป ค้นร่วมกันนะพี่น้องเนาะ ใส่ล้อไปค้นค้นร่วมกันแล้วก็ค้นร่วมกันหลายๆเลยเนาะเราก็ สิผ่านเลยเนาะพี่น้อง ค้นร่วมกันหลายๆเราก็ผ่านเนาะ เบิ่งหัวมันพี่น้อง โอ้งามอีดีเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่สารเคมีเลยนี่พี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ปลูกธรรมชาติ นี่ตินี่ งามอีดีพี่น้องเอ้ย เหงานี่สุดยอดเด้ โคตรงามอีดีเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง วิธี กลมันเนาะของบ้านบ่าวสุดาเนาะวิธีกลมันถอนมันเนาะ ก็ชีวิตประจำบ้านของบ่าวสุดาก็สิ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาก็สิ มากลมันกลเผือกกลมันจังซี่แหละเนาะ ชีวิตประจำวันซุมื้อของบ่าวสุดาก็ได้เนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวสุดาแหน่เด้อ และสำหรับคลิปนี้บ่าวสุดาขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เนาะ ก็โอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย